สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า บางสิ่งบางอย่างเวลาเราทำสวนเนี่ย มันก็มีผลผลิตให้เราโดยที่เราไม่ต้องดูแล แล้วออกทั้งปี ผมปลูกทิ้งเลยครับ ตรงนี้ สับปะรดครับ ไม่ใช่พันธุ์นะครับ สับปะรดบ้านนี่แหละเดี๋ยวผมพาเพื่อนมาดูครับว่า บางทีบางอย่างสิ่งที่ทำทิ้งไว้ เราไม่จำเป็นต้องดูแล แต่เขาก็สร้างรายได้ให้เรา ได้เหมือนกันครับขออนุญาตสลับกล้องแล้วพามาดูครับ เป็นยังไงครับ บรรยากาศบ้านผมนะ เขากระโดงบุรีรัมย์ครับ ตรงนี้ มาดูครับ รั้วผมแล้วก็ นี่ครับสับปะรด ตั้งแต่ตรงนู้นมาเนี่ยเรื่อยๆ ของผมเนี่ยออกดอกออกผลทั้งปีนะครับ นี่ หนึ่ง สวยครับสุกแบบนี้เนี่ยอร่อยเลยครับ เมื่อก่อนหายครับ เดี๋ยวนี้ไม่หาย ผมนอนสวนของก็เลยไม่หาย <laughs> นี่มีอีก ลูกสวยๆครับ 2 3 4 5เน่ เป็นไงครับ ผมไม่ถ่ายยาวหรอกฝั่งนู้นมีอีก ให้ดูครับว่า นี่ 6 ตรงนี้ สวยๆเลยครับนี่ครับ สุกสด ผมก็ขายแบบนี้มาตลอดนะครับ ขายมา เฉพาะสับปะรดนี่ตรงนี้มันต้องเดินไปอีกโซนหนึ่งต้องอ้อมไป ตัดตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ ปลูกทิ้งไว้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำ ไม่อะไรทั้งสิ้นเลย ปลูกทิ้งไว้อย่างเดียว แต่ผมจะตัดใบตลอด เพราะว่าไม่งั้นมันรก ก็พาเพื่อนมาดูครับว่านี่ แบบนี้ก็สร้างรายได้ได้ แล้วที่สำคัญครับนี่ วันนี้ได้มะพร้าว2ทลายครับ นู้นกับนี้ ต้นนู้นกับต้นนี้เมื่อกี้ตอนที่โดนลมครับ กิ่งหักทุลักทุเลเลย <laughs> ทลายต้นนู้นกับต้นนี้ แล้วก็เก็บต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นตรงนี้ นี่ครับ ข้างใน ลมแรงครับช่วงนี้ดู มะยมหัก หักตอนมีลูกด้วย กล้วยผมปลูกกล้วยไม่สวยครับ ตรงนี้ยังไม่ตัดหญ้าครับ รอตัดให้วัว วันนี้พาเพื่อนมาดูนี่ครับสับปะรด เวลาเราซื้อสับปะรดมาเนี่ยครับ มันจะมีส่วนตรงนี้เนี่ยฮะ เอามาปลูกได้เลยครับ1ปีก็จะออกดอกออกผล แต่แบบนี้ส่วนตาแบบนี้เนี่ยก็ปลูกได้ครับ แบบนี้จะใช้เวลานานกว่าแบบนี้ กว่าจะออกลูก กลิ่นหอมเลยนะครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นก็คงจะดีเนาะนี่ฮะ ทำสวนทุกอย่างก็มีรายได้ครับ ไม่ใช่ว่าต้องผักสลัดอย่างเดียว ไม่ต้องฝรั่งกิมจู ไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพวกเนี้ยผมจะมองว่า อะไรที่ปลูกทิ้งได้ผมก็จะปลูก อย่างไผ่ผมปลูกเป็นไร่เลย สับปะรดปลูกเป็นแนวรั้วกันวัวควาย เพราะเวลาจมูกเขามาดมๆเนี่ยก็จะโดนหนามพวกนี้ทิ่มจมูกเขาก็จะไม่อยากเข้ามาใกล้ในส่วนตรงนี้ มะพร้าวก็แทบจะปลูกทิ้ง ถ้าอันไหนที่ต้องดูแลผมก็จะให้ราคามันดีหน่อยอย่างเช่นผักสลัดหรือต้นอ่อนทานตะวัน แต่ถ้าของที่ปลูกทิ้งอย่างพวกเนี้ยผมส่งก็ไม่ได้ส่งแพงนะครับ ส่งแม่ค้าแถวบ้านที่เขาทำน้ำปั่นเนี่ย ก็ลูกละ10 บาท ก็ไม่ได้ส่งแพงไม่ได้ขายแพงอะไรมากมาย ของสวนเราปลูกไว้สุดท้ายก็มีรายได้เข้ามาง่ายๆครับผมไม่คิดมาก ต้นนี้อายุ 4 ปีแล้วครับ ออกลูกตั้งแต่ต่ำๆดูฮะไม่เคยดูแล เพราะว่าผมไม่มีเวลาจริง ก็จะออกมาอย่างนี้ ติดมั่งไม่ติดมั่งเพราะบางทีผมไม่มีเวลามาใส่ปุ๋ยเขานะครับ นี่ฮะตอนลมที่แรงผมก็ยังไม่ได้เคลียร์ออก แต่ผมปลูกอะไรก็ช่างนะครับผมจะมี รดน้ำครับสปริงเกอร์รดน้ำตลอดเห็ดอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จัก นี่ฮะแบบนี้ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆทำสวนอย่าไป fix ว่าต้องอันนั้นต้องอันนี้ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ นี่ก็มีรายได้ได้แค่นี้ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ